ไอ้ทีมตีอะไร กูตีสี่ มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูนะรอบนี้มึงเชื่อกู กูว่า กูตื่นมาตีสาม ชีสหายไปแล้วกูเช็คทีมตีหนึ่งมันบอกกูตีสี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับรายการ Ba-jee Board Game ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านมิลาเกมคาเฟ่นะคะ ร้านอยู่แถวมจพเดินทางสะดวกมากๆ ร้านเปิดบ่ายโมงนะคะทุกคน วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นกันก็คือ ชีสหนูอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลย
กติกาเกม Cheese Thief ชีสหนูอยู่ไหน โดยการเล่นแต่ละรอบ ผู้เล่นจะต้องจับการ์ดขึ้นมาคนละหนึ่งใบ ซึ่งจะมีหนูผู้หิวโหยทั้งหมด สี่ ใบ และจะมีเพียงหนึ่งคนที่จะมีการ์ดหนูตัวจี๊ดหลังจากที่จับการ์ดเสร็จ หนูทุกตัวจะต้องตื่นตามเวลาที่กำหนด โดยการเขย่าลูกเต๋า ซึ่งหน้าลูกเต๋าก็คือเวลาตื่นของหนูตัวนั้น เมื่อเกมเริ่ม หนูแต่ละตัวจะต้องถูกปลุกตามเวลาเรียงกันไป ตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงหกโมงเช้า และหนูตัวจี๊ดจะต้องมีหน้าที่หยิบชีสไปซ่อน โดยที่ไม่ให้หนูตัวอื่นจับได้ ส่วนหนูผู้หิวโหยจะมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง หากตื่นเพียงคนเดียว สามารถแอบส่องดูเวลาตื่นของหนูตัวอื่นได้หนึ่งตัว สอง หากตื่นพร้อมกับหนูตัวอื่น จะต้องช่วยกันสังเกตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นเบาะแสในการหาหนูตัวจี๊ด แต่หนูตัวจี๊ดจะมีสิทธิ์เลือกหนูผู้หิวโหยมาเป็นลูกสมุนได้หนึ่งตัว เมื่อถึงตอนเช้า หนูทุกตัวจะถูกปลุกให้ตื่น และจะมีการพูดคุยเพื่อหาหนูตัวจี๊ดด้วยการโหวต ถ้าโหวตถูก หนูผู้หิวโหยที่เหลือจะเป็นฝ่ายชนะ และได้รับไปคนละหนึ่งคะแนน แต่ถ้าโหวตผิด หนูตัวจี๊ดจะได้รับคะแนน สอง คะแนน และลูกสมุนจะได้รับคะแนน หนึ่ง คะแนน และเป็นฝ่ายชนะไปเลย
มาฟังกติกากันแล้วเนาะ เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจนะ
ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามา
เข้าใจนะ
มาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าสามสองหนึ่ง อ่าได้เนี่ยสองคนนี้นะคะสองคนนี้แล้ว รู้แค่นี้ที่ก็รู้แล้วเนาะ
เช็คโลแล้วนะ
เช็คโลแล้วค่ะขยับเอา โอเค โอ้ผสมปรุง ก็ดี ก็ดีเลยเหรอ
เอาแล้วนะ หนูทุกตัวหลับตาค่ะ หนูที่ตื่นตีหนึ่งค่ะลืมตา
เฮ้ยชี้ด้วย
หนูที่ตื่นตีหนึ่งหลับตาค่ะ หนูตื่นตีสองลืมตาค่ะ หนูที่ตื่นตีสองหลับตานะ หนูที่ตื่นตีสามลืมตาค่ะ
ขยับเล็กน้อย เปล่า
หนูที่ตื่นตีสี่ลืมตาค่ะ
ตีสี่นะคะ
หนูที่ตื่นตีสี่หลับตาค่ะ หนูที่ตื่นตี ห้าลืมตาค่ะ หนูที่ตื่นตีห้า
ทีมงานขยับ
ช่วยขยับมาอีกสไลเดอร์ไปเลย
หนูที่ตื่นหกโมง
ที่รู้สึกแบบ
ลืมตา หนูที่ตื่นหกโมง
ผ่านตาเลยนะครับ
หลับตา
แสงสีขาวที่เข้าตาหายไปเลยเมื่อกี้
โอเคทุกคนยังหลับตาอยู่นะคะ หนูโดนตัวจี๊ดลืมตาค่ะเลือกสมุนมาหนึ่งคน
ข้างๆคุณมีการขยับของเสื้อผ้า
อะไรของมึงหนูที่ตื่นหนูที่โดนสะกิดตื่นตามาดูก็ได้
กูได้ยินเสียงการขยับอะ
หนูทุกตัวหลับตา โอเคเช้าแล้วลืมตา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฝั่งเนี้ยไปตรงแบบนี้
อะไรสักอย่างพูดอย่างเงี้ย
หรือว่าสมจริง
ตื่นกี่โมง
กี่โมงนะ
ตีสาม
อยู่ไหม
อยู่จ้ะ
คนนู้นอะ
คนนี้
กูตื่นตีห้ายังอยู่ไหม
อยู่ โอเค พวกเราชาวแก๊ง
ตีสองมึงตีสอง
ยัง
ชีสยังอยู่
เชื่อเพราะว่ากูเช็คอีก
แสดงว่า ไม่ใช่
แสดงว่า
มันมีใครในนี้แหละเหลี่ยม
ใช่ไหมนู่นกันเนี่ย
เออ
อืมสองคนเหมือนกัน
อันนั้นอาจจะเป็นเจ้านาย
เออ
อาจจะเป็นชาวที่อ่อนก็ได้
อาจจะเป็นสมุนนี่อาจจะเป็นเจ้านาย
เออ
กูบอกเลยนะถ้าพวกมึงเลือกกูนะ
กูบ้าเหรอ
ใช่
หรือว่าเป็นตีสองแก๊งมันเป็นลูกสมุน
เป็นไปได้นะเว้ย
เออ มึงอย่าลืมนะว่าไอ้แอมอะโดนชุดแอมมึงมึงอย่าเล่นบ้าเพราะว่า
แกล้งว่าไปเลยอย่างเงี้ย
หรือว่ามึง
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่
กูเปิดตีสอง
เพราะว่า
มันออกมาที่ตีสองเหมือนมึง
เพราะว่าไม่ใช่ไงยังอยู่อยู่เลย
ใช่
หรือว่ามึงเป็นสมุน
ใช่ไหมเกเป็นสมุนเพราะเหมือนมีคนสะกิดอีกที
เป็นสมุน
ใครสะกิดกูกูยังไม่รู้ตัวแล้วกูโดนสะกิดอ่ะ
ทีมงานทีมงานทั้งทีมงาน
กูยังไม่รู้
ทีมงานสะกิดแบบใดเนาะ
อ่ะลูกสมุนรู้ตัวยัง
ใช่ก็ไม่ต้อง
มึงรู้ตัวหรือเปล่า
กูรู้ตัวอย่างแค่อะไร
ไม่สมุนรู้ตัวปะกูถามแค่นี้
กูว่าสมุนอาจจะไม่ได้ลืมตา
สมุนอาจจะลืมทีมงานสะกิดสมุนปะ
สกิดสกิดจะปะรู้โอเค
เฮ้ยมันทำหน้าแบบว่าฝั่งนี้หรือว่าแน่นะเหรอเพราะว่ากูได้ยินเสียงการขยับตัวและเสียงปากอยู่
อาจจะเป็นเสียงกระดูกจากทีมงาน
ไม่ใช่เสียงเสียงจ๊อกแจ๊ก
อ่ะอย่างเงี้ย
ยังไงสิยังไงสิเริ่มยัง
เริ่มเลย
คิดว่า
ไม่รู้เลยว่าใครตอนนี้
ตอนนี้กูในหัวยังไม่มีเลย
ใช่
ไม่ตอนเราตื่นมาตีสองใช่ไหมชีสยังอยู่
ยังอยู่
ตีสาม
ที่สามอยู่ไหน
อยู่อยู่ข้าง
ตีห้า
ยังอยู่
อยู่ใช่ไหม
แต่ว่ามีข้อใส่ก็คือตีสามกับตีห้า
หกโมง
ใช่
ไม่มีหกโมง
ไม่มีหกโมงไม่มีเพราะว่า
ตีสาม
กูว่าตีห้า
กูว่าตีสาม
มันต้องมีคนเรียกงานนี้ต้องมีคนเรียกเดี๋ยวเพื่อนรู้กูบอกเลยกูไม่ได้จนไม่เชื่อ
ตั้งแต่ อี พี แรกกูยังจำได้เลย
อ่ะก็ดี
กดเลยไหมล่ะ กดเลยไหมล่ะ
หมดแล้วหมดใครละ
กดเลยนะกดเลย
อ่า
เออ
พูดพร้อม
ชี้นิ้วนะคะหนึ่งสอง
สามแต่ก็รู้
เอ้าไอ้ฟิล์ม
ลูกสมุนอาจจะเป็นลูกสมุนก็ได้
อ่ะเปิดโลค่ะ
โอ้โห
ได้
น่าเปิด
ได้นะเป็นลูกสมุน
ช่วยทีม
เห็นไหม
บอกแล้ว
กูให้กูให้นั้นอะไข่เดี่ยวกูต้องเงียบจังหวะนี้
เห็นไหมล่ะ
พี่เป็นสมุนน้องบอกแล้ว
นั่นน่ะมันเงียบผิดปกติ
นั่นน่ะเรียม
ใช่
พูดน้อยเกินแล้วแล้วมันบอกว่ากูมันไม่เคยได้เป็นสักครั้งเอา
เลย
ไม่รู้
พูดอย่างนี้ก็คือมึงเป็น
ใครนั่นน่ะ
มันพูดมันบอกว่ากูน่ะไม่เคยได้เป็นสมุนสักครั้ง
เงียบแปลกๆเฮ้ยก็ไม่เงียบนะแอบพูดอยู่นะ
พร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสอง
ยัง
หนึ่งสองสาม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
โอเค
กัน
อ่า
ขอขอ
เริ่มปริญญา
เป็นโลที่ชอบที่สุด
เอาไปหนึ่งนี้ก็ตก
รักโลกนี้ตลอดไป สำ
อย่ามีอย่ามี
ฟิล์มแน่นอน
กูจะตื่นพร้อมใครอีกวะกูตื่นพร้อมทุกคนเลย
อย่ามาตื่นพร้อมกูแล้ว
มาเรามาลุ้นกัน
มา
เริ่มเลย
เรามาเขย่าดีกว่า โอเค ขยับยังหาขยับยังหา
เอาแล้ว
โอเคพร้อมแล้วนะหลับตาทีมงานเริ่มได้เลยจ้ะ
โอเคหนูตัวหลับตานะ หนูที่ตื่นตีหนึ่งลืมตา
คุณยิ่งเป็นหุ่นเลยของกูขยับ
หนูที่ตื่นตีหนึ่งหลับตานะ หนูตีสองลืมตาค่ะ หนูตีสองหลับตานะ หนูตีสามลืมตาค่ะ หนูตีสาม หลับตาค่ะ หนูตีสี่ลืมตาค่ะ
น้องว่าเบาๆหน่อยนะจ๊ะ
เริ่มมีการเคลื่อนไหวหนูตีสี่เนาะหลับตา ตีห้าลืมตาค่ะ
หรือว่าชิ้นจะหายตอนตีห้านะ มีการขยับตัวเล็กๆน้อย
หนูตีห้าหลับตาค่ะ หนูหกโมงเช้าลืมตาค่ะ
ๆตีห้ากับหกโมงนี่มันแปลก
หกโมงหลับตาค่ะโจรตัวจี๊ดลืมตาค่ะเลือกสมุนมาหนึ่ง
ๆนั่นน่ะ น้อยหน่ะหรือเปล่า
คนที่โดน
ไม่น่าจะคิดหรือเปล่า
จะวนมาทางนี้เหรอ
คนที่โดนสถิตลืมตานะมองเจ้านายตัวเอง
อาจารย์ตัวเอง
รู้ตัวหลับตา เช้าแล้วค่ะลืมตาได้
เองเองเอง มันได้ยินเป็นเสียงฝั่งนู้นอ่ะ
กูได้ยินเสียงแก้วไหลคิม
ใช่เลย
ไม่กูชนกูชน
ใช่หรือเปล่า
ใช่ตีสาม
ยังอยู่ไหม
ตีสามอยู่ปะ
ใช่กด
อ่ะ
แล้วกูตื่นพร้อมมึง
ไอทีมตื่นกี่โมง กูตื่นตีสี่อยู่ปะยังอยู่
เอ้าเหรอกูตื่นพร้อมกูเหรอ กูไม่เห็นมึงไอ้ฟังไม่บอกกู
หวยแอมบัง
ไอ้ฟิล์มตื่นตีแล้วนะ
บัง ตีสาม
ยังอยู่ใช่ปะ
อยู่
ไอ้ไอ้
แล้วกูตื่นพร้อมกันเออมันมองมันตื่นพร้อมกูแต่กูไม่เห็นมันมันเห็นกูมันกูตื่น
แอมตื่น
ไอแอมตื่นกี่โมงหกโมงอยู่ไหม
ชียังอยู่
โอ้โหอยู่ให้ดูอะไรอะ ชีหายไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้
อ่ะตื่นสายไงเราอ่ะ
ไม่ดูได้ว่าใคร
อืม
อันนี้กูตื่นตีสี่ยังอยู่แปลว่าหลังจากกูอะ
เท่าไหร่ตีสาม
กูว่าประมาณหกโมงหรือเปล่าเพราะว่า
ตีห้าหกโมง
กูรู้สึกว่าตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยตีสองตีสามตีสี่ตีห้าน่าจะอยู่นะ
ไม่แล้วมึงตื่นกี่โมง
ตื่นตีห้า
อยู่ปะ
อยู่ปะ ตีห้ายังอยู่
อ่ะ
อ่ะหกโมงไม่อยู่แล้ว
เพราะว่ามึงเก็บไปหรือเปล่า
เออเพราะว่าเขาอยู่กันหมด
อ้าวเฮ้ยแต่กูเช็คกูเช็คน้อยหน่านะกูเช็คน้อยหน่านะนะกูตีห้า
อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้
ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าตีสี่ชียังอยู่
ไม่มีใครมีใครต้องเช็คอีกปะ มีใครต้องเช็คอีกปะ
ลืมเช็ค
กูตื่นตีห้าชีสยังอยู่เลย
นี่อ่ะลืมเช็คแล้วลืมหยิบไม่ได้ลืมหยิบชีสเนาะ
มัวแต่หยิบชีสไง
ว่าแต่หยิบชีสอย่างเดียว
หยิบชีสหรือเปล่าเออใช่ฟิวก็ถูก
ว่าแต่หยิบชีสไง
อาจจะอยู่ที่น้อยหน่าก็ได้
ใช่เพราะฉันอยู่แต่ฝั่งนู้นหมดเลย
แล้วก็ถ้าขยับแก้ว
แต่กูนี่แก้วไอทีมอย่างเดียวเลย
กู
กูได้ยินแก้ว
ทีมทีมเนี่ย
กู
เนี่ย
กู
มันต้องนั่งอยู่เฉยๆ
เพราะว่าตีหนึ่งตีสองตีสามอ่ะกูรู้สึกว่ามันยังอยู่
ไม่มี
เมื่อกี้
ตีห้า
อยู่ยันตีสี่อ่ะ
แต่ตีสามอยู่จริงอยู่อยู่เพราะว่าแบบก้อน
อืมตีห้าก็อยู่
นะ
อ่อยเป็นก้อนเลย
เหลือเต็มตา
เนี่ยไอที่มันอยู่เงี้ย
เออแล้วที่มันจะขโมยไปแล้ว
นี่ไง
หกโมงมัน
แต่
ให้นะ
ก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่าคนหกโมงอ่ะขโมยไป
ตีสี่ยังอยู่นะ จริง
เฮ้ย
หมดเลยไหมล่ะ
อ่ะได้เพราะว่า
ไม่ใช่เค้ก
ชีหายตอนตีห้า
คือว่าแอมกับไอทีม
แอมมา
โอเคนะ
กูแอมก่อน
กูไม่รู้จะโหวตใครเลยอ่ะ
ฉันหมดเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ข้อมูลข่าวสารเลย อ้าวกูโหวตไอ้ฟิล์มมาโหวตใคร
เฉยเลย
หนึ่งสองสามค่ะ
กูไม่รู้
เจอแน่
เจอแน่
โอเค
หรอ
เอกฉันท์เนาะกดโลตัวเอง
ได้
อ้าวกูว่านั่นน่ะ
น้อยน่า
น้อยหน่าตีห้าเห็นไหมกูว่าแล้วกูชี้อย่างเงี้ยน้อยหนาเปล่าเออ
บอกแล้วอร่อยอ่ะอร่อยนะ
กูบอกแล้วสมุด
อร่อยอ่ะนางคือมันใช่ไหมเกิน
กูว่าแล้ว
ที่โรยกูเลิศมากแม่กูเป็นสมุนตลอดเวลาขนาดกูได้หรอก
กูว่าแล้วกูตื่นตีสี่มันยังอยู่อยู่เลยมันต้องหายตีห้ากับหกโมง
ตีห้าก็อยู่เนอะ
ไม่
ตีห้าก็อยู่ ไอ้เนี่ยเรากูเช็คโลแล้วแบบมันตื่นอย่างนั้น
แล้วตอนกูตื่นอ่ะกูเช็คให้เลยไอ้บังไอ้บัง
กูเห็นมันว่ามันตีตา
กูไม่เห็นเพราะไอแอมบัง
มึงต้องคอยชะเง้อตอนกูเห็นในทีมแบบชะเง้อถูก
ถ้าชะเง้อมันรู้
ใช่
รู้แอม
ก็ชะเง้อแบบ
คนที่เล่นเกมเก่ง
ไม่กูอยู่อย่างนี้เลยคือเรา
มาเฮ้ยถ้างั้นเกมนี้กูกันแน่นอนได้คะแนนดี และนี่ก็เป็นการตัดสินรอบสุดท้ายของเรา เมื่อกี้เรากับนาดาได้คะแนนไป คือแบบทุกคน
คนที่มากระซิบข้างหูกูว่าแอมแน่เลยแอมแน่เลย
เซ็นเซ็นแย่ง อ้าวเขาเรียกว่าการไกล่เกลี่ยครับน้อง
ใช่เขาเรียกว่าบอก เราไปดูในกล้องนะกูทำหน้าทีเงี้ยนี่ปะวะ
ว่า
โดนหลอกไปทั่วคนนึงอ่ะ
โดนหลอกโดนหลอกโดนโดนหลอกแล้วโดนโบ้ด้วยบอกเลย
หลอกเก่ง ฉันหลอกเก่งอ่ะฉันชอบหลอกคน
อ่ะ ตาสุดท้าย หนึ่งสองสาม เฮ้ยเป็นโจรไหมเนี่ยสะกิด
ตอนนี้
ของเพลงแล้ว แล้วแน่เลย
อีกแล้วคุณน้อยอีกแล้ว
โอเคเรามาเขย่าข่าวกัน
มาให้เอา โอเค เรียบร้อยนะ เราไม่จัด โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
หนูทุกตัวหลับตานะ หนูที่ตื่นตีหนึ่งลืมตาค่ะ
เฮ้ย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 
โอ้โหกูก็จะกูก็จะตบกบ
ดังมาก
โอเค
ทีมงานเบา
ตีหนึ่งหลับตาค่ะ
รู้เลยอ่ะทีมงาน
เออ
ตีสองลืมตาค่ะ
กูว่าโอ้ยใช่แน่นอนเลย ทีมงานไป
เป็นอีก
ประกบกัน
ตีสองหลับตาค่ะตีสามลืมตาค่ะ
ทีมงานเป็นโจรปะ น่าจะน่าจะอืม ต้องให้กระดูกเล็กๆไปหน่อยกินแคลเซียมหน่อย
ตีสามเนาะตีสามหลับตาค่ะ ตีสี่ลืมตาค่ะ
ยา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 
ตีสี่หลับตาค่ะ ตีห้าลืมตา ตีห้าหลับตาเนาะ หกโมงลืมตา
มันขำอะไรกันวะ
กูเล่นผิดเหรอวะ
หกโมงหลับตาค่ะ โอเค หนูตัวจี๊ด ลืมตา เลือกลูกสมุนหนึ่งคน ตรงนี้เราจะกินลืมตานะมองหน้าเจ้านายตัวเอง
น้อยนะ
หนูทุกตัวหลับตา เช้าแล้วค่ะลืมตา
แปลก
อ่ะขอถามก่อนเลยนะใครตีสอง
ตีสอง ไม่ไม่ไม่ตีห้า
ไม่มีตีสองเหรอ
ไม่มีตีอะไร
ตีสามอ่ะ
ตีสาม
อ้าว
มึงตีอะไร
มึงเอามาดูก่อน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 
อ่ะดูดูเช็คเช็คตีอะไร
กูตีสามอ่ะใครตีสอง
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไอ้นี่มึงตีอะไร
กูตีสี่
มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูนะรอบนี้มึงเชื่อกู
กูว่า
กูตื่นมาตีสาม
ชีสหายไปแล้ว
เออ
กูเช็คทีมตีหนึ่งมันบอกกูตีสี่
มึงแต่กูกับแอมตีสี่กูกับแอมมองหน้ากันเลยตีสี่
มองหน้ากันเลยอ่ะเพราะไม่เพราะตอนแรกอะ
ก็กูเช็คมาตีหนึ่งแต่มันพูดตีสี่ไง
เพราะตอนแรกอะกูเกือบเช็คเช็คแล้วแต่มันมันบอกกูเช็คไม่ได้
ใช่ใช่ เออ แต่ที่กูหันไปไอ้ที่ไม่ได้ลืมตาดิ
ใช่
กูกับแอมอยู่กันหมด
ก็ใช่ไงมันตีหนึ่งตีหนึ่งกูตื่นมาอ่ะถ้าไม่มีตีสองใช่ปะ
แต่แต่ตอนกูกับแอมตื่นแล้วชี้อยู่แล้ว
กูมึงฟังกูนะมึงตื่นเท่าไหร่
สี่
ตีสี่
ตีห้าชี้หาย กูตื่นตีห้าชี้หาย
ก็มึงไง
มึงสองคนไง
ไอทีมอะเป็นเพราะว่ากูเช็คมันตีหนึ่งแต่ว่ามันหนาบอก
แปลว่า เดี๋ยวกันนะ
ชีสอยู่ปะวะ
เอา เอา
เดี๋ยวกูลืม
อ๋อเดี๋ยวนะฮะ
มึงได้ดูชีสไหมเนี่ย
ไม่อยู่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 มัวแต่มองหน้ากัน
ชีไม่อยู่ เชื่อกูไอซีมึงเชื่อกูรอบนี้มึงต้องเชื่อกูนะ
ไม่เชื่อใครทั้งนั้นกู
ฟังนะพี่จะอธิบายทีละ step เลย
อ่ะพูดมาให้เราแก้ตัว
ถ้าถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีตีสอง มันก็จะต้องมีตีหนึ่งตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงใช่ปะถ้ามันไม่มีตีสองแล้วเมื่อกี้กูถามไอ้ไอ้ไอ้ทีมว่า มันตื่นตีอะไร
เออ
มันบอกว่ามันตื่นตีสี่แต่ตีสี่พวกมึงสองคนมองหน้ากันใช่
กูตื่นตีสี่ ใช่
อ่ะแต่ว่ากูเช็คมันอะกูเป็นคนเช็คมัน มันอะตื่นตีหนึ่ง แล้วตีหนึ่งอะชีสหายกูว่าเค้กอะเป็นสมุนไอเนี้ยเป็นโจรเชื่อกู
เกมนี้แหละอาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
เชื่อกู เพราะว่า
ทำไม
มันหาย
มันดูแปลกๆใช่เออใช่ใช่ใช่ตอนตอนกูลืมตอนกูลืมก็หายไปแล้วแต่กูมันจะขับไปยังอยู่กูลืมมันชี้กูอยู่
มันหายตั้งแต่ตอนลืมตาแล้วใช่ไหม ใช่ของกูก็หายตอนตีสาม ตีสามของกูก็หาย ถ้ามันมีตีสองมันก็ต้องเป็นตีหนึ่งไอเนี้ยตีหนึ่ง
ไม่แต่แต่กูลืมมาชิดอยู่นะ
อ่ะเอาก็มันเองเอาก็มันหายเพราะว่า
แต่ตีห้า ไม่ใช่
อ่ะสรุปตื่นตีไหน
กูตามมามันหาย
ไม่คือโกหก
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่กูอะ
ไม่หมดเลย
สมุนสมุนไอเค้ก
มาอ่ะ
เอาเถอะเชื่อพี่เถอะจ้ะน้อง
ไอฟิล์มไม่ก็แอบไม่ใช่คือตอนนี้ทุกคนแหละ
มึงมึงกับมัน
เออสมุนเนี่ยโจร
เพราะว่ามันพูดออกมาแล้วมันโกหก
แต่ตอนที่กูอ่ะลืมตามาใช่ปะกูเช็คน้อยแต่นั้นลืมตาทำไม
อ้าว
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะกู
มือทีมงานอ่ะ
ไม่มันอาจจะ
โดนมือกูกูคิดว่ามัน
มันอาจจะมีสิ่งนั้นแบบ
ตื่นแต่ว่ากูอ่ะ
ตื่นมาเค้กตื่นมาเค้กแล้วชีส
เออตื่นมาชีสหายไม่กูอ่ะมองไม่เห็นชีสตอนกู
จีเลย
ชีสตอนกูอ่ะลืมตาใช่กูมองไม่เห็นชีสกูทำเนี้ย ตอนเนี้ยมองหน้าเค้กเดี๋ยวกูก็รีบหลับตาเพราะว่ามือทีมงานอ่ะโดนมือกูก็คิดว่าสะกิดแต่กูคิดว่า
มันก็เห็นตอนเค้กลืมตา
เอ้ากูก็ต้องลืมอยู่แล้วเพราะเขาบอกตีห้าลืมตาแล้วกูก็ลืมกูก็เช็คน้อย
มันหายไปตั้งแต่ตีตีกูเนี่ยถ้ามันไม่มีตีสองอ่ะ
เออ
ปกติมึง
ใช่
ตี
คนละตี
ตีใช่แล้วมึงก็เป็นสมุนมันเออ
ใช่ ไม่ไม่ใช่
ใช่ อ่ะหมดเลยเชื่อกูเลยเชื่อกูปวดอะไรดีวะปวด
อ่าก็บอกเอง
ไอ้เค้ก
ปวดไอ้ทิม
แต่ไอ้ที่ไม่ไม่ ไม่กลับกับโก
มึงรู้ไหมตอนที่
ไม่
ตอนที่มันกอบ
ตอนนี้กูก็กลับเกาะ
มึงก็รู้อะตอนที่มันอ่ะเปิดไฟใช่ไหมมันอยู่
มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนหลง ไม่กูเผลอทำหน้าอย่างเงี้ยใส่กล้องแล้วกูรู้ว่ากล้องตั้งอยู่ไอ้จริงจริงๆกูเพิ่งนึกได้ว่ากล้องตั้งอยู่
นึกได้ว่าก็ตั้งอยู่คืออะไรวะ
เอาจริงๆไม่กูทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วกูลืม
ไม่ตอนแรกไอ้มันมันบอกว่ามันตื่นตีสี่ใช่ป่ะแล้วนั่นน่ะเช็คมันบอกนั่นน่ะเช็คแล้วมันตื่นตีหนึ่งแล้วเมื่อกี้มันก็พูดว่ากูตื่นตีหนึ่งแต่เมื่อกี้กูบอกว่ากูตื่นตีสี่
ใช่ ใช่
ไม่อันนี้กูตั้งใจโกหกเอาเออมันยอมรับแล้วว่ามันขโมยไม่กูตั้งใจโกหกแต่กูไม่ใช่ลูกสมุน
หรือมึง มึงหรือเปล่าตื่นตี
กูโกหก
ตื่นพร้อมมึงอะไม่แต่กูรู้สึกว่ามันมีการที่
ไม่ใช่ แต่มันก็ยุบไปยิ้มหมดเลยนะนี่วันเขายกไปคือมันกูเช็คแม่งไม่บอกกูด้วยว่าเลขอะไร
เค้กโอเคได้กู
เค้ก
ไอ้เหี้ยกูจะปวดกูละเปลี่ยนทีมงานด้วย
ไอไอชีหายไปตั้งแต่เท่าไหร่
ตอนกูตื่นมาตีห้าชิบหายแล้ว
จ่ายเงินเดือน
มันก็ต้องหายแล้วดิมันไปตั้งแต่ตีหนึ่ง
มันหาย
เออก็ขโมยแต่ตอนนี้ไปกูรู้สึก
มึงที่ไหนอ่ะ
มึงคิดว่าใครขโมย
ก็ทับทิม
ไอแอมคิดว่าใครขโมย
ก็มึงบอกว่าทับทิมขโมยใช่
คือกูสงสัยมึงต่อมัน
ไม่ไอแอมไอแอมคิดว่าใครขโมยกูเริ่มเปลี่ยนใจแล้ว
ไม่คิด
ไอฟิล์มมึงคิดว่าใครขโมย
โอ้ยเหี้ยยากว่ะยากเพราะว่าตื่นมามันหายแล้วว่ะเออมันตื่นมามันหายไปแล้ว
เอาเอาความคิดมึงเลย
แล้วกูว่า ก็กูตื่นตีห้ากูตื่นตีสี่ใช่ไหมชิบหายไปแล้วกูตื่นตีห้าชิบหายแล้ว
กูสงสัย เออใช่ มึงอาจจะไม่รู้สึกเหมือนก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มึง
ไม่รู้
เป็นโจร
มึงมึง
แอมมึงโกหกกูตอนมึงตื่นของกูแล้วก็ตื่นของมึงไงแล้วมึงโกหกไหมโกหกโกหกเอ้ามึงเป็นสมุนหรือเปล่า
มันโกหก
ไม่โกหก
มันโกหก
สัญญาไม่เก่งโกหกขอให้น้องดีไม่มีคอนที่ไทย
เอ้ยโอ้ย
เอาดิไม่โกหกก็ได้ อ่ะมึงเป็นเป็น
หมดเลยหมดเลยมาหมดเลยหมดเลยตอนนี้ต้องโหวตคนขโมยชีสก่อนทุกคน
โกหกเลย
เฮ้ยเครียด
อ่ะโอเคคนคนนี้แล้วเนาะ หรือว่ามึงมึงดูหนึ่ง
เออแต่มัน
เออแล้วอ่ะสอง
ใส่
สี่ ใครดีวะ เออแต่ว่ามันเออมันคือคำว่าเลยเว้ย
เอกฉันท์เนาะโอเคเราเปิดลงเนาะ
ทับทิม
ไปเลยทัพทีม
เออ
มึงทำให้กูมั่นใจหน่อย
มึงก็กูตีหนึ่งอ่ะมึงคิดเอานะทุกคนลืมตามาชีก็หายแล้วกูตื่นตีสี่ก็แบบกูก็ไม่รู้ได้ไงกู
ไม่แต่มึงโกหกตีหนึ่งได้กูตื่น
มันหายตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วเออแล้วกูแบบกูจะตีใครวะกูจะต้องแบบสมมติว่ากูอ่ะสมมติกูโกหกไม่ถูกแล้ว
ไม่ไงมันแต่ไม่เก่งไม่แพ้ไม่เก่งแหม
เกมนี้พี่เป็นคนวางหมาก
แต่กูไม่ใช่ลูกสมุน
มือตาไม่ได้
มึงเป็นลูกสมุนไง
มึงใช่ไหมถอนบทไม่ถอนบทเลยโอ้
เออมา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 
โอเคเราก็เล่นกันจบไปแล้วนะคะสามตาสนุกมากๆ
เลิศมากคุณแม่
รู้แล้วนะคะว่านิสัยใครเป็นยังไง
รู้ รู้เลย
เป็นเกมที่แบบวัดความจริงใจ
รู้เลยว่าใครโกหกเก่งที่สุด
ทำลายมิตรภาพเรียบแล้วรู้เลยว่าใครโบ้ยเก่งที่สุด
ถูก
คือเกมนี้ไม่มีคำว่ามิตรแท้นะคะ
ไม่มีคำว่าเพื่อน
ถูก คือคำว่าเพื่อนคำว่าเพื่อนมันสั้น
สนามจริง ฉันโกหกไม่เป็นเลย
แหม
เนียนเลย
ฉันว่า
นี่คนที่โกหกไม่เป็นนั่งอยู่ตรงนี้
เอาช่วยไม่ได้
ไม่เป็นเลย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้ยังเกมเขาโกหกไม่เก่ง
โอเค
แน่นอน
วันนี้นะคะ เกมของเราก็จบลงแล้ว ก็ขอขอบคุณสถานที่ดีๆนะคะร้านมิลาเกมคาเฟ่ร้านอยู่แถวมจพนะคะร้านเปิดบ่ายโมงใครสนใจก็มานั่งเล่นเกมสนุกๆได้ มี Wi-Fi ฟรีแล้วก็มีอาหารให้กินด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Ba-jee Board Game ก็จบลงแล้ว ส่วน อี พี หน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย